อย่าหาทำเลยทีเดียว ตอนที่เราเตรียมตัวหรือที่เราอ่านหนังสือสอบอะว่าเราจะได้หมอจุฬาแล้วหรือยังไม่ได้ หรือได้หมอระดับไหน สิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องทุกคนเลยที่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหมอหรือไม่หมอนะ แต่น้องชัดแล้วว่ารอบสอบของน้องเนี่ยน้องอาจะสอบเข้าคณะไหนมหาลัยไหน สิ่งที่น้องต้องไปเช็คก่อนเลยคือคะแนนต่ำสุดที่สอบติดในปีที่แล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นค่าที่ต่ำที่สุดที่ถ้าน้องเนี่ยฝึกอ่านและทำข้อสอบตามนั้น และน้องเลยเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยน้องจะมีโอกาสติดสูงโอเคปะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นปีที่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาเพิ่งปรับระบบข้อสอบมาใหม่ มีการให้เอาข้อสอบกลับบ้าน ซึ่งปีนี้เนี่ยพี่คิดว่ามีความคล้ายกัน เพราะนั้นน้องก็จะมีฐานในการดูคะแนนต่ำสุดเมื่อปีที่แล้ว ถ้าน้องอยากรู้ว่าน้องจะติดหมอจุฬาแล้วหรือยังน้องก็ไปดูคะแนนต่ำสุดหมอจุฬาปีที่แล้วคะแนนต่ำสุดก็อยู่แถว เจ็ดสิบหกจุดเก้า เจ็ดสิบหกจุดเก้า น้องก็ต้องฝึกต้องตั้งเป้าแต่ละวิชาเนี่ยให้มันเกินค่านี้ไว้ แล้วน้องฝึกให้ได้ตามนั้น ก็จะบอกได้ว่าน้องจะติดหมอจุฬาโอเคปะไม่ใช่อ่านไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเราอ่านแล้วต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้แค่ไหน อันนั้นไม่ work นะครับ อย่าหาทำเลยทีเดียว